เราไม่ต้องลูกค้าแล้วเนาะ
แล้วมัน
พี่คิมมัน วันเกิดที่ผ่านมา
นี่อยู่ตรงนี้
วันเลย2 วันเป็นยังไง
ค่ะ
บ้าง
ก็สนุกมากเลยค่ะปีนี้จัดค่อนข้างใหญ่นิดนึงเพราะว่าอายุ33ขวบแล้วค่ะ
เออก็คือเป็นแบบที่เราต้องการเลยนะคะทีม
คือยิ่งกว่าที่เราต้องการเลยค่ะใช่ก็ได้
เออ
แบบเหมือนเป็นคนที่มาดีไซน์งานให้แล้วกันค่ะซึ่งเก่งมากๆแล้วก็ถูกใจมากเลยค่ะบอกเขานิดเดียวเองก็แบบ create งานให้ออกมาแบบปังมาก
เออสปอนเซอร์นี่ใครคะงานนี้
ธีมอะไรคะธีมอะไร
สปอนเซอร์
คุณสาไหม
สปอนตัวเองอะ
อ้าว
คุณสามีจ่ายให้ บ้างค่ะจ่ายให้บ้าง
อ๋อ
จริงๆย้อนกลับไปคือเราอยาก
เอานึกว่า
ฉลองเลยครบ33เลขสวยหรือว่าอะไรยังไง
ใช่ค่ะคือรู้สึกว่าแบบไม่ได้ฉลองนานแล้วตั้งแต่แบบ ก่อนโควิด ใช่ไหมแล้วก็ มาดูรูปต่างๆที่เราเคยจัดงานวันเกิดสมัยแบบ ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น memory ที่ดีมากเลยเพราะว่ามันจะมีเรื่องเล่าในทุกๆงานปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยได้มาถ่ายรูปกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากจะแบบ catch together
เออ
ก็เลยจัด แล้วก็อายุ33พอดีด้วย
เชิญ พอดีเชิญเพื่อนไปกี่คนคะ
ประมาณ70
เกือบ
โอ้
ได้ค่ะ
ร้อยนะคะ
งานใหญ่นะคะเนี่ย
เกือบร้อยนะคะ
แล้วก็ไม่คิดว่าจะมาแบบทุกคนด้วยค่ะ
อ๋อ
จริงๆแล้วจริงๆเราบอกเราไหมว่าแจ้งมันเป็นธีมอะไรจริงๆ
ธีมเป็น ทองดำค่ะ
อ๋อ
แต่ชุดทุกคนดูแบบว่า
ดำหมดเลย
แล้วดูยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากดูชุดหญิงชุดราตรีพอเหมือน
ใช่คุณบอกว่าอยากได้ feel แบบเหมือนปาร์ตี้อยู่ที่ปารีสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เบเวอรี่ฮิลอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แบบ glitz and glam อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งทุกๆปีคิมก็จะต้อง create ไอเดียอย่างนี้ทุกปีป่ะ
คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยตามไปดูได้ ธีมอะไรก็ไม่รู้
คิดไปเรื่อยเหรอ
คิดไปเรื่อยเลย
เออก็คือปีไหนอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรก็
ก็ทำ
เกิดขึ้นเลย
เออ
อะไรยากกว่าคิดธีมหรือหา
ใช่
หาที่หา นัดเพื่อน
จริงๆหาสถานที่ก็ยากนะคะให้มัน
เออ
เออ
ตรงกับธีมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าได้ตรงตามที่คิดไว้
เออ
ใครหาคะคุณสามีหรือว่า
เราหาเอง
คนที่จัดงานให้ค่ะมีแนะนำ
อ๋อออกไปไหน
แล้วก็เลยไปดูแล้วก็ชอบที่นี่เลย
งานวันเกิดจริงจังมาก
จริงจังมาก
นึกว่าฉลองครบรอบแต่งงาน
อย่างแล้วคุณ
คุณก็งงเหมือนกัน ทำไมแบบว่า ตอนแบบเข้าไปในงานอะไรอย่างเงี้ยเดินเข้ามาพร้อมกัน
เออ เออ
จริงๆคือต้องแบบต้องเดินคนเดียว
เออ เอาเหรออย่าได้เตียง
ผิดคิวเหรอ
ไม่คิว
คนเดียวอ่ะอันนี้คือแบบโดนแซวเลยว่าแบบเหมือนงานแต่งตอนเป่า
เดียว
เออ
เค้กก็อยู่ด้วยกัน
ก็ไม่อยู่ด้วย อ่ะแล้วทำไมเราไม่ไล่เขาล่ะบอกออกไปก่อนขอคนเดียว
แล้วก็ต้องการกำลังใจเหมือนกัน
อ่
แล้วชุด มัน match กันไหม
คะ
ชุดมันร้านเดียวกันไหมหรือว่า
ไม่ค่ะคนละงานแต่ว่าก็ได้ทองดำอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
โอเค
ได้ของขวัญไหมคะของขวัญน่าจะเยอะนะ
บอก
ของขวัญ
เออเอออะไรอะไร
เฮ้ยไม่เอา
เอา
อะไรอะไร
ใหม่
ใหม่สิเอาใหม่สิ
เอาใหม่
ของขวัญเป็นอะไรนะ
ทำอะไร
ไม่
อ๋อ
โอ้โห
นึกว่าโถนึกว่าใส่
นึกว่า
โอ้
มา
โชว์ต่างหูโชว์อะไร
โอ้โห
โอ้โห
พี่หมากให้อะไรครับพี่หมาก
จังหวะอะไรเนี่ย
พี่หมากให้อะไรอ่ะ
ให้อะไร
ให้อะไร
เอ้า
พี่หมากไม่ได้ได้ของขวัญอ่ะ
ไม่ได้
เอาเหรอ
อ่ะ
ไม่ได้ได้ของขวัญในชิ้นเป็นอันแต่ว่ามีตอนเช้าเขาก็สั่งคาเวียร์มาให้กิน
อ๋อ
แล้วก็อะไรอ่ะที่สั่งแบบลูกโป่งมาให้
อ๋อ
อะไรอย่าง
อืม
มาช่วยจัดงาน
นึกว่าจะเพิ่ม
spoil ขั้นสุด
นึกว่าจะเพิ่ม เพชรที่อยู่ในให้มันมาก
เล็บที่อยู่ในมือ
พอแล้วหนัก
ขึ้น
เอ้ย
นี่คืออะไรนี่คือบอกอะไร
ปวด
เกลียดอ่ะ
ก็อย่างหลายคนแซวว่ารูปที่เราลงถ้ายังไม่อ่านป้ายข้างหลังก็นึกว่าฉลองนึกว่าเราฉลองครบรอบท้อง3 เดือน
เอา
ที่ก็เลยบอกตอนแรกยังไม่เห็นมันไม่เห็นเค้กไงที่ว่าอ้าวคิมท้องแล้วเหรอ
โอ
เออห้ลายคนตกใจนึกว่าอ๋อไปเก็บเป็นความลับไงถือเค้ก
ไม่ค่ะยังปีนี้ยังค่ะ
อืม
แสดงว่าตามที่หมอดูเคยบอกไปว่าต้อง2 ปีที่เราอยาก
ใช่ค่ะก็คืออีกประมาณเนี้ยค่ะอีก2 ปีคิดว่านะ
ดูคิมเชื่อมากเหมือนกัน
ดูถึงเชื่อคุณหมอ
ดูเชื่อมากเหมือนกัน
ดูมา
ก็คือเอาจริงๆมันก็ ตอนถ้าพูดถึงปีนี้ก็ยังไม่พอด้วย ด้วยแบบงานอะไรอย่างเงี้ยที่เรายังอยากทำอยู่ก็ ด้วยมันหลายอย่างมากเลยเรายังรู้สึกว่าเรายังไม่ลงตัวเท่าไหร่ค่ะ
มันก็รู้สึกว่าพอเหมาะพอเจาะที่ย่าแต่งดีถ้าย่าท้องก็อาจจะคลอดพร้อมกัน
อ๋อ
ก็อาจจะ
อาจจะพร้อมกัน
เพราะเห็นวางแผนไว้นี่เห็นยักษ์เคยบอกว่าอยากจะแบบว่าท้องพร้อมกันแบบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีค่ะ ก็คงจะมันดีนะ
จริงๆมีคุยกันไหมมีคุยกันแบบผมถามเป็นแบบว่าเพราะในรูปมันเขียนไปดูแบบโอ้โหเฮ้ยถ้าเราท้องพร้อมกันเราคลอดพร้อมกันมันแบบ
เออ
เพิ่งคุยกันเลยค่ะเรื่องนี้เพราะว่าเหมือนเขาก็มีวางแผนอะไรของเขาแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยบอกเฮ้ยท้องพร้อมกันเลยสิอะไรอย่างนี้แล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงเขาก็กำลังอยากจะมีลูกคนที่สองเหมือนกันด้วยก็ดีเหมือนกัน
อืม เอ อ เออ
จับคู่ลูก
เป็น feel แบบว่าร่วมแพ้ท้องร่วมสาบาน
ร่วมสาบาน
ได้หรือไม่เลิกคบกันไปเลย
โอ้ย หรือว่าจะจับคู่ลูกเลย
โอ้
เออ
เหมือนในละครไงมันต้องแบบว่าพ่อแม่สนิทกัน
ในละครเนี่ย
เออดอง
ลูกก็
ผู้ชาย
ไว้ก่อน
เป็นดอง
ผู้ชายกันผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
กัน
โห คงไม่
เอา สงสารใคร
สงสารลูก ต้องมาเจอพ่อแม่แบบนี้
เพราะว่า
โอ้โห
การที่เรายังมีแฝดเรายังไปรู้ที่เราอยู่นะตั้งเป้าว่าอยากได้แฝด
ไม่เอา
มันยังไม่เราไม่อยากได้แฟน
ไม่ค่ะ
ไม่อยากได้แต่
เราไม่อยากได้แฟน
ไม่อยากได้แฝดเลยค่ะ
เพราะเหนื่อย
มันจะได้ทีเดียวจบไงครบปุ๊บ
เข้าใจอะค่ะหลายๆคนก็คิดอย่างนั้นแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยาก เลี้ยงคนเดียวเลยอะค่ะ
อ๋อ
ถ่ายเป็นผู้หญิงก่อน
อะไรก็ได้ค่ะแต่ดูเหมือนพี่หมากจะสนใจเขาเพิ่ง
เอ๊ะ
ผู้ชาย
มีหลานใช่ไหม
อ่า ใช่
เออ
เขาก็ส ใจหลานชายมากกว่า
เออ
พอเขาไปเจอหลานของพี่เนี่ยเขากระตุ้นมาว่าเอ้ยสะกิดหรือว่าเอ้ยมันแบบ หลานเด็กมันน่ารักจังเลยมันต้องถึงเวลาแล้วล่ะ
เขาไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่เขาอุ้มเป็นแล้วอ่ะแล้วเราอุ้มไม่ได้คือเขาอุ้มหลานขึ้นมาแล้วหลานเงียบ
อืม เข้ามือเลย
แล้วพอคิมอุ้มอ่ะคือร้องอ่ะ
อ๋อ
ไม่ได้เลยอ่ะ
ก็รู้แล้วถ้าเรามีลูกใครจะเลี้ยง
มีการฝาก
เออ อันนี้คือบทพิสูจน์ว่าแบบต้องไปเธอล่ะ
ของ
ใช่
เออ
คิมเชื่อว่าพี่หมากต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมนะ
เออ
เออ
ขวดนม
เลิศ
ทำทุกอย่าง
อันเนี้ยไม่ใช่คิมเชื่อแล้วคิมบอก
แม่ทำอะไรแม่นอนดูทีวีปั๊มนมอย่างเดียว
ที่บอก
ใช่
เออ
โอ้โห
ก็คือโครงการฝากลูกไว้กับสามี
คือเขาชอบทำงานบ้านอยู่แล้ว
อ่า
คือถึงแบบ มีแค่แฮร์รี่อ่ะเขาก็ทำทุกอย่าง
เออ
ก็คือเช็ดตัวเช็ดเท้าปั่นหูอะไรเงี้ยเราไม่ได้เป็นคนทำเลยนะ
เออเออ
เราไม่ได้ทำให้แฮร์รี่เลยอะค่ะ
เออเออ อ่าโอเค
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ insert
โอเคนะคะโอเคขอบคุณค่ะ
รอชม
โอเคค่ะ
กินแต่คิมไม่
รอชมเลย
ถ้า
ต้องสัก